ไม่ถึงมันก็ออก
ถ้าเครื่องพี่ไม่ถึงอย่าทะลึ่งกับผม
เกินไปหัวหน้า ยกไหวไหมนี่
ไหว
แค่นี้ 1.9 ออกวะไป
เห็นว่ารถพี่เอาแรงนะก็เลย ให้ลองดูหน่อย
กเอามาต่อวะ
พี่ถอยเข้ามาต่อได้ไหม
ถอยมาโตนี่นะ
เออ
ให้รถกระบะถอยนะ
เออ
เกินไปหัวหน้า
ลองดูครับ เราอยากลองพลัง 1.9 ช่างเอี๋ยวดูหน่อยสิ
เดี๋ยวยังกระลากมาแล้วนี่แค่เทเลอร์
เห็นว่า
ลากออกบ่
บ้านละหำก็เลย อยากลองหน่อย
อะไรวะตรงไงวะ
<laughs> เดี๋ยวรอรถช่างเอี๋ยวแม่งคิมล็อกบุญยอมมาลงจากหลังรถวะ
ลางไว้นะ
เลยเลย
เลยมาเลย ตรงกลางแล้วกลางแล้วเลย
พอพอพอ
พ่อ ไปหน้านี้นะ
พอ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 ดีเลย
จอด เดี๋ยว
โอ้คิมล็อกก็ไม่เอาลงจากหลังนั่นนี่เนาะ
โอ้
ผมไปต่อยอยู่
มันใกล้โพดบ่
ตาไปขึ้นอยู่ซื่อๆไปขึ้นข้างหลังอ่ะ
เออเดี๋ยวให้แกขยับรถไปไหนก่อน
ไอ้ปุ้ยไปซอยขึ้นข้างหลังนั่นเลยเนี่ยมันยกค่อยบ่หนัก
บ่เดี๋ยวผมขึ้นเองก็ได้ดอก
บ่ก็ใส่เมียน้ำเนี่ยใส่เดี๋ยว ต้องเดินหน้า
เอ็งต้องยกรอ เดี๋ยวไอ้ตา
เออ
เดี๋ยวให้มัน เดินหน้านิดนึง
โอ้ยยังกัดข่าวอ่ะ ขออภัยเด้อพี่น้อง
ถอย
ต่อย
มาเลย
ตรงมาตรงมา เออ
เดี๋ยวแป๊บนึง
ได้ปะ
แค่เดี๋ยวไอ้ เดินหน้าไปแล้วหักมาฝั่งนี้นิดนึงอ่ะมันไม่ตรงอ่ะ ไม่ตรงมันต้องหักมาอย่างนี้เยอะๆ พอ เดินหน้าก่อน หักล้อขึ้นไปนู่น
เดินหน้าเลี้ยวขวาไป
พอหักเลยทีนี้หักเลย มาเลย
อีกอีกอีก ต่อ โอ้ยเจย
มันจะถึงแล้วอีกแค่5 มิลน่ะ
โอ้คนที่ตกรถ
พอ โอ้ยพอแล้ว
พอแล้วพอแล้วจะเป็นโรคปอดแล้ว
นิดเดียวอ่ะเอาดึงเลยให้หน่อย
เอาก็ไม่ดึงเนาะ
มันไม่ตรง เอาไปมาไปมา
ถอยแล้ว เดี๋ยวนะตะถอยนิดนึง
เออ
โอ้ เร็วเร็ว
เออยกยกยก มันไม่เข้าอ่ะพี่
โอ้ยพอก่อน
พอมันไม่เข้า โน
มันไม่เข้า พอ
ได้ยัง
เดี๋ยวมันไม่ค่อยเข้าอ่ะถอยตรงๆก่อน
ถอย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 
พอ มันต้องดันตัวอ่ะ
ได้ยัง
ไม่เข้าอ่ะ
ยัง มันไม่เข้าโอ้ยตายไอ้เล็กหันหน้าเว้ยโอ้ดังดำเบ้อเลย
โอ้ยดังดำเหมือนแล้ว
เออลากงี้แหละไปก่อน ลากดึงไปก่อนไง
ลากดึงไปก่อนนะ
เออ
อ๋อแต่ว่ามันก็ได้อยู่
มันได้อยู่มันไม่หลุดดอก
ได้ก็ได้ ได้ก็ได้
หน้าดำแล้วประเทศไทยหรือเปล่า
เอาโซ่ขึ้นก่อนเอาโซ่ขึ้นไว้บนนี้นะ
โอ้
ถ้าเครื่องรถพี่ไม่ถึงอย่าทะลึ่งกับผม
อันนี้เราลากเสร็จแล้ว
เราจะทำความสะอาดเหรอ
ทำความสะอาดตรงนี้ โอ้รถไถมีก็ไม่ยอมลาก
อะไรนะพี่
โอ้ เฮ้ย
โอ้ รถไถมีก็ไม่ยอมลาก
เออ
ก็มันไม่แรงเหมือนรถพี่อ่ะ
เกินไปหัวหน้า โอ้ ว่าติดกระโปรงแล้วดิ
มันก็ถอยอยู่นะ มันถอยอยู่พุ่งแรงๆเลย ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
โอ้เกียร์อะไรวะ พี่กลัวรถพังไหม
กระโปรง
กลัวรถพังไหม
โอ้แต่ว่ามันถอยได้อยู่นะ
เฮ้ยมันจะขึ้นแล้วเด้ โอ้ลากนิ่มแท้
ใครดึงอะไรไว้วะ
ไม่มีไม่ได้แกล้งด้วย
เกียร์ได้โด
เออใครดึงอะไรไว้วะ
ย่า
<laughs>
ถ้าดินแข็งอ่ะได้ แต่นี้มันดิน ลื่นด้วย
เออ
เร็ว
เกือบแล้วเกือบแล้ว
ไปตูดไปเลย
อ้าวเรียบร้อย
เรียบร้อย เรียบร้อย
<laughs> นานบ่ติงเลยมาดิ
ของแรงจ้า โอ้เกียร์ดิ
นึกว่าจะแรง
เรียบร้อย นี่แหละ
แรงติดกระโปรงแล้วนี่
นี่ครับดึงเทเลอร์ไม่ขึ้นครับไม่สมราคาคุยเลยว่ะ
เดี๋ยวเอาไอ้นี่มาลากไหม
เอาไทเกอร์ไหม
เอาบิ๊กเอ็มเราเลย
เอาบิ๊กเอ็มไหม
ไหนพี่เกม
เนี่ย
รัดที่เหรอ
ติดดิ
ยกแบตมาใส่ลงทุนนิดนึง โอ้ถ้าบิ๊กเอ็มมาลากนี่
ไม่
รู้
เอ้ยเลยจะเอารถอีแท็กมาลาก
แตกก็ลากได้เด้อ
ดูอ่ะ
ขนาดรถแรงยังอยู่ครับ
ไม่จริงๆแล้วอ่ะเราเอารถอีแท็กลากนะครับแต่มันไม่ขึ้น เพราะว่าเราจะเอาเทเลอร์ออกมาเพื่อที่จะไปเช็คล้อเช็คยางไงเพราะว่าจะเอาไปไว้ขนรถเกียว
โอ้
แต่ทีนี้ได้ยินข่าวว่ารถพี่มันแรงไงผมก็เลยติดต่อแบบผ่านดาวเทียมหาพี่ว่าให้พี่
ทำไงวะทีนี้วะ อันนี้เรามันทำแล้วนี่ทำไง
แมคโครก็สตาร์ทไม่ติดแล้วแมคโครแบตหมด
ฮะ
แบตเสื่อม
กลับ
ไม่โคห่าง <laughs> เฮ้ยเอาเข้มนี่บ่ เข้มแต่ตาติดเบาๆ
ยังกูเลยแบตกระเสื่อมเหมือนกันนะ เอา KM เอา KM ไหมครับ KM
ว่ามันไม่ติดอยู่บ่เคเอ็ม อ้าวสั่งเอียวครับ
เอาหัวมันนะครับ
ที่จริงยกเวทไปใส่ไมโครก็ติดอยู่ครับพี่น้อง ก็ได้นะ ถ้าเอาแบตไปใส่ไมโครก็ได้อยู่แต่ว่า ช่างเอียวอยากลองความแรง เมื่อกี้ผมคิดว่าลูกสูบมันจะกระโดดขึ้นมานั่งกับพี่แล้วเมื่อกี้น่ะ
เกินไปหัวหน้า
เกินไปหัวนะ
โอ้
อ้าว
ของแท้เลยเนี่ย โอเคเอ็มมาล่ะเอา
เกียร์หนึ่งไปยังไงวะ
เกียร์หนึ่งบนขวา
โอ้ใส่เกียร์มาถึง
ไปเกียร์
บนขวา
ได้
โอ้โอ้โอ้คือแห้งเถอะวะ
เองครับวะ
โอเคมาพี่น้องพี่น้อง
เผายางดิออกตัวดิออกตัวดิ ออกตัวดิ
ว้า
มันไม่มองลากว่าละเบา เจ้าไปจับไปขับเคเอ็มไป
ถอยวะ ถอย
ล่างล่างล่าง ล่าง
เอาติด
เอาใกล้ๆไปหน่อยเดี๋ยวบอลไป
โอ้ เอาโซ่มาเล็ก
ตามรถไทยกันมา ลองว่าจักรยาน
โอ้เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ เออ
อะไรก็ได้นะเนี่ย
เอาโอ้โทรศัพท์หลายอันพี่น้อง
เอ็มแห้งแต่ว่า
โอเคแม่งเนอะ
เอ็มยังแห้งอ่ะ
หลักสามต่อครับพี่น้อง
โอ้เฮ้ยเกมแรงจังวะ
เฮ้ยเอ็มทำไมแรกแต่ว่า
เอาเกมลากตั้งแต่แรกก็จบแล้วนะ
ด้วย
อ๋อก็เห็นไอ้เห็นรถแห้งเนาะ
เห็นรถซักเอี้ยวแห้งนอก็เลยอยากลอง โอ้ปวดแขนนะวะ โอ้หลุดมือ เดี๋ยว
นี่ก็ภารกิจลากมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว เอารถนี้จะขึ้นได้ไหมนี่ <laughs> สระน้ำ เรียบร้อยครับเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับฮ่าฮ่าครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายสวัสดี